สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีอะไรกันมาเล่นครับเนี่ย
อันนี้นะคะเรามีของเล่นใหม่ค่ะนี่ปากกบ
โอ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
ปากกบ
เฮ้ยมีลิ้นเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
ลิ้นยาว
อันนี้มันคืออะไรเนี่ยพี่ดีม
อันนี้นะคะเป็นปากกบค่ะ
อันนี้มันเป็นปากกบนะครับ
ใช
มันเป็น่เกมแล้วก็นี่เลย มันมีของแถมมาให้ด้วยนะ
อืม
มันมันใส่อย่างนี้ได้
อันนี้คือใช้สำหรับเล่นเกมนะครับพี่ดีม แล้วก็วันนี้เรามีกันถึงสี่คนเลยนะ มีพี่ท็อปเพิ่มเข้ามาอีกคนนึง
ใช่
ใช่
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ของพวกเรานะครับ เราจะมาให้แข่งกันนี่เลย โดยใช้อันนี้เลยปากกบไหนลองลองเป่าดิ ท็อปลองเป่า เออ ลิ้นแต่ละคน
ยังยาวเลย
เออยาวมาก
นี่มันต้องใส่หัวด้วย
นี่พี่ลองพี่ลองเป่าไปแล้วทุกอันเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่พี่ล้อเล่น เออใครจะเป็นกบที่เก่งที่สุดในวันนี้ โดยเราจะมีเกมนี่เลย
ได้
ตวัดแมลงกิน
อืม
ใช่เขาจะมีแมลงนะ แต่ว่าแมลงมันจะมีหนอนเนี่ย
อืม
มีหนอนมีผึ้ง แต่ว่ามันจะมีตัวเนี้ยพี่พี่ดูแล้วว่าตัวด้วงมันจะคล้ายๆกัน ตัวมันคล้ายกันไง มันมีด้วงสองตัว พี่จะใช้เลขดีกว่า
อืม
สมมติพี่บอกว่าสอง
อืม
สี่ แล้วก็หกเงี้ย ใครเป็นคนเป่าก็จะได้แต้มไป
อืม
สมมติพี่บอกว่าแปดอย่างเงี้ย ไอเป่าเลขแปดล้มก่อน เออ ไอก็ได้แต้ม
อ๋อ
เดี๋ยวไออยู่ฝั่งนู้น ท็อปอยู่ฝั่งนี้
ได้
เราจะแข่งกันทีละสองคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาคนชนะเนี่ยมาเจอกัน มาเข้าชิง
ได้
ได้
กัน
เลย
เลยค่ะ
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบ่งข้างกันเลยนะ เราจะโอน้อยออก
อืม
ถ้าใครได้ดำดำคู่กับดำ เออ ขาวก็ไปเจอขาวเลย
โอเค
แล้วคนชนะมาเจอกัน มา โอน้อย
น้อยออก
ออก
เอาเพิ่งออกไปรอก่อน
น้อย
โอเค
น้อย
หนึ่งน้อยออก
น้อยออก
อ่า
อ่
หนู
อ่า
า
โอเครีบเจอกับท็อป
พี่ไอซ์นะครับ จะมาเจอกับพึ่งนะ แล้วก็พี่ดีมจะมาเจอกับพี่ท็อป
อืม ได้เลย
อืม
ถ้าคนชนะใครชนะก็จะมาเจอกันอีกทีนึง เป็นกบที่เก่งที่สุดเป็นผู้เข้าชิง
ใช่
มา
โอเค
เป็น The Winner
พร้อมแล้วมาเริ่ม มาครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ตั้งเลขกันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็พี่ไอซ์กับพี่พึ่งพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
กบสองตัวนี้พร้อมนะ เดี๋ยวจะให้ดีมนะครับ เป็นคนอ่านเลขนะ เราออกกันกี่เลขดี ห้าเลขก็พอ
ได้ห้าเลขก็พอ
แล้วก็ให้พี่ท็อปนะครับ เป็นกรรมการด้วยนะ
ได้พี่ลอง
ได้
คอยนับว่าใครได้แต้ม
นับคะแนนให้ครับผม
ถ้าเป่าโดนเลขที่ดีมอ่าน สมมติดีมอ่านเลขสองนะปุ๊บ ใครเป่าล้มอย่างนี้ก็ได้หนึ่งแต้ม
โอเค
ถ้าใครเป่าไปโดนเลขอื่นล้ม สมมติดีมอ่านสอง ใครทำเลขสามล้ม แพ้เลยรอบนั้น เราจะแข่งกันทั้งหมดสามรอบนะ
โอเค
สติต้องมีนะ
สติมาปัญญาเกิด
ได้ได้
เออ
มา
อ่ะ เดี๋ยวพี่ท็อปเป็นคนนับแต้มนะครับ
อ่ะ
พร้อมแล้วเราจะเริ่มเลย
เจ็ด
เอ้ย ใครได้เนี่ย ไอ้พึ่งได้เอ้ย
สี่
พึ่งได้อีกแล้ว เฮ้ย ไอ้ได้เอ้ย
สาม
เอ้ย ไอ้ ไอ้ฟาว โอ้โห
หมดเลย
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
โอ
รอบ้นี้แพ้
นำมาอย่างดี แต่แพ้
หมดเลยสองเลข
โอ้โห พี่บอกแล้วให้มีสติเนี่ย
เทกระจาดเทกระจาดเลยนะ
ตกใจใช่ป่ะ จะชนะแล้วคือตกใจ
ตกใจ
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในรอบที่สองกันเลยนะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม
สอง
เอ้ยใครได้
สาม สี่
ไอได้เหรอ
สิบ
เอ้ย ตอนนี้เสมอกันอยู่
เก้า
พึ่งนำ อ้าวมันครบแล้วเหรอ
กำลังดูว่าครบยังวะ
<laughs> ยังไม่ครบเลยอีกเลขหนึ่งเอ้า
ขออีกเลขหนึ่ง หก
โอ้โห
โอ้ เพิ่งชนะ
อุ้ยพึ่งชนะ
เพิ่งชนะ
โอ้ยโอ้โห
เป่าเร็วมากอ่ะ
มีความเร็วอยู่เลยเนี่ย
รอบนี้ไม่ฟาวแล้วรอบนี้ไม่ฟาว
รอบนี้ไม่ฟาวนะเพราะฟาวรอบที่แล้วไปแล้ว
เออหนึ่งหนึ่งนะ
ต่อไปเป็นรอบตัดสิน
ต่อไปเป็นรอบตัดสินแล้วนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
มาพร้อมแล้วนะพี่ท็อปพร้อมนะดี
พร้อม
โอเค
พร้อมนะ
ครับ
พร้อม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งอยู่นี่เอ้ย
สาม
ใครได้เอ้ยเสมออยู่
ห้า เจ็ด
อ่ะยังไม่ล้มได้ต่อ
สอง ครบแล้วนี่
ครบแล้วครับพี่เพิ่งชนะอีกแล้
เอ้ย พึ่งอีกแล้วเหรอโอ้
ว
โอ้ชนะเหรอใช่เหรอ
ใช่
ใช่พี่ท็อปดูอยู่
คือถ้าสมมติทุกคนคัดค้านนะสามารถไปตีที่ท็อปได้พี่ดิมไม่ได้ดู
อ่า
เดี๋ยวเราดูในกล้องอีกทีนึงแต่ว่าดูแล้วก็น่าชนะแหละ
พี่ท็อป พี่ท็อปเป็นกรรมการ
โอเคนะครับก็สรุปว่าพี่พึ่งนะครับเป็นฝ่ายชนะพี่ไอซ์ไปเดี๋ยวพี่พึ่งเข้าไปชิงนะไปรอผู้ชนะระหว่างพี่ท็อปกับพี่ดีมนะครับ
เย่ ได้เลย
มาครับตอนนี้นะครับพี่ท็อปกับพี่ดีมก็มานั่งประจำที่แล้วนะนี่เลขจะเอาแบบวางเรียงหรือว่าวางไม่เรียงดี
วางไม่เรียงดีกว่า
พูดบ้างเหอะโอ้โหเล่นอยู่นั่นแหละ
ต้องวางไม่เรียง
เออจริงๆ
วางไม่เรียงนะ
จริงๆอ่ะต้องวางไม่เรียง
ต้องวางไม่เรียง
เออ
ใช่เราได้ทำยากกว่า
เออ
สลับแค่บางตัวก็พออ่ะสลับแค่บางตัวให้พึ่งสลับ
ใช่
ให้พี่พึ่งนะครับมาเป็นกรรมการแล้วก็ให้พี่แป้งมาอ่านเลขนะถ้าพร้อมแล้วพึ่งจับตาดูดีต้องดูใกล้ๆนะว่าลิงใครโดนก่อนนะอย่าลืมนะว่าถ้าโดนตัวอื่นล้มนี่คือฟาวเลยนะ
โอเคแพ้เลยนะ
โอเคพร้อมแล้วเราจะเริ่มรอบแรกเลยนะครับหนึ่งสองสาม
เก้า
เก้าเก้าอยู่ไหนเอ้ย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 ท็อปได้
ห้า
ห้าห้าเอาห้าอยู่ไหนวางไปโดนตัวอื่น
หก
เอ้ยโอ้ยดีมดีมดีมมาดี
เจ็ด
หมดแล้วห้าตัว
อ้าวมันมีใครทำล้ม
ฮะ
มันมีตัวหนึ่งล้ม
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
มีตัวหนึ่งล้มใครท
ไม่รู้ไม่รับสารภาพ
อ้าว
<laughs> พึ่งต้องบอกอ่ะเขาไม่มีใครรับสารภาพหรอกใครฟาว
เออ
ำพี่ดี
พี่ดีมฟาวเหรอ
อะไรใช่เหรอพี่แป้งเออเหรอดีเหรอ
โอ้ยังไม่รู้ตัวอีก ไปเป่าเลขอื่นเหรอ
หายังไม่เจอเลยท็อปจริงแล้ว
ก็สรุปนะครับว่ารอบแรกนะพี่ท็อปชนะไปนะครับ
พี่ท็อปชนะ
เย
โดยไม่ต้องไม่ต้องใช้แรงมากเลยนะ
้ ใช่ครับ
จริงๆอ่ะของของดีมามันยากกว่าไง
เออ ของดีมันยากกว่า
เพราะว่ามันสลับเลข
อืม
เออมันก็ต้องมองหาว่าเลงเลงว่าคือเลขอยู่ตรงไหน
ก็ของท็อปมันก็สลับเลขเหมือนกันไง
ใคร
ไม่ใช่
เออ
ของพึ่งไงตอนที่พึ่งแข่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะเออ
ไม่แต่ดีมแข่งกับท็อปท็อปมันก็สลับเลขรอบแรกนะครับพี่ท็อปชนะไปแล้วแล้วก็เราจะมาเริ่มรอบที่สองกันเลยนี่กรรมการเรากำลังตั้งอยู่พร้อมยังกรรมการทั้งสองคน
นี่
พร้อม
โอ้โหพึ่งและลุ้นมากเลยนะ
เออ
ต้องจับตาดูไงหนูต้องลุ้น
มาพร้อมแล้วเริ่มเลย
มาครับ
สี่
สี่อยู่ไหนอ้าวใครเอาไปซ่อน เอ้ยใครได้อ่ะเอ้ยดีมได้เหรอ
สิบ หนึ่ง
เอ้ย หนึ่งท็อปได้ไปแล้ว
หนึ่ง
เท่าไหร่อ่ะดีมนำอยู่เหลืออีกสองตัว
เก้า เจ็ด
เฮ้ยโอ้พี่ดีมชนะ
สาม
พี่ดีมชนะไปแล้ว
สอง
ใช่
พอแล้วโอ้โหนี่ก็เพลินเขาเอากันแค่ห้าตัวนะครับ
พี่ดิมชนะสี่ต่อหนึ่ง
ตีที่แป้เลยดับแรก
โอ้
สี่ต่อหนึ่ง
ไม่ทันเลยอ่ะ
เหมือนแป้งพอเห็นดีมพอเห็นดีมจะชนะใช่ไหมเออก็เลยเพิ่มเลข
เอา
เออพี่แป้งอ่ะ
แขน
รอบที่สองนะครับพี่ดีมชนะไปด้วยคะแนนสี่ต่อหนึ่งเลยนะ
มา
ใช
โอ้โห
่
ท็อปอย่าให้พี่ผิดหวังสิ
เออ
ตัดสินแล้วพี่ตัดสินแล้ว
พร้อมแล้วนะครับรอบสุดท้ายเริ่มเลย
สาม
เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงหน้าเลยเฮ้ย
สอง หก
ใครนำอ่ะเฮ้ยเสมอกันอยู่เฮ้ยลิ้นพันกันเฮ้ย
สี่ เก้า
เฮ้ยเอ้ย
หนึ่ง
มันหมดแล้วไม่ใช่เหรอมันแค่ห้าเลขโอ้โห
แปด
ดีมชนะ
อะไรใช่พี่ดิมชนะเพราะว่าเมื่อกี้หนูชูของท็อป
ใช่เพราะว่ามันจบที่ตัวนี้เอาแค่ห้าเลขไง
ใช่
และ
เออโอ้โห
คนบอกบอกเลขเกินได้ไงเนี่ย
ตั้งใจเลย
พอเห็นพอเห็นดีมจะชนะแล้วอย่างนี้ทุกทีเลย
หนูก็ ชู
โอเคครับก็สรุปว่านะครับพี่ดีมเป็นคนชนะไปนะครับ
เย้
ก็เป็นพี่ดีมเข้าไปชิงกับพี่พึ่งนะ
ได้
มา
มาเลยไม่กลัวหรอกพึ่ง
โอ้โห
เอาจริงๆอ่ะดูอ่ะยากเหมือนกันนะ
เออมาครับรอบนี้นะครับเป็นรอบชิงและใครจะเป็นกบที่ไวที่สุดดีมพร้อมยังเนี่ยไม่คุยเลยโห
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วจริงจังจริงจัง
ทั้งสองคน จริงจังมากเงียบมากพร้อมแล้วเริ่มเลย
ห้า เจ็ด
เอ้ย
หก
ใครนำเนี่ยเอ้ยดีมนำเหรอเอ้ยพึ่งพึ่งมาแล้วเฮ้ยใครใครใคร
แปด เฮ้ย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 มีคนเฝ้ามีคนเฝ้ามีคนเฝ้า
มีมีคนฟาว มีคนฟาวแน่นอนถ้าไม่รู้ดูในกล้องเดี๋ยวก่อน ใครฟาว
พึ่งก็ด้วย
นี่ นี่
ไม่ของนี้แบบมันติดมันติดอันนี้อยู่ดิมก็เลยจะเป่าให้มันให้มันออก
เนี่ย เนี่ย ตืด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 จังหวะกลับจังหวะตืดมาอย่างนี้เมื่อกี้
โอ
แล้วมั้นกระเด็น
ลิ้นมันพันเหรอ
ไม่ของดีแบบมันมันไปเกี่ยวป้ายอันเนี้ยมาตรงเนี้ยดิมก็เลยกำลังจะเป่าให้มันออกแล้วมันก็เลยไปชนอันนี้
โอ้โหตอนนี้นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ขอเปิด
วี เอ อาร์ เรามีนะ ต้องรับสารภาพด้วยนะ มาครับตอนนี้นะครับเราจะเริ่มรอบที่สองกันแล้วนะดีมถ้ารอบนี้พลาดนี่คือแพ้เลยนะอย่าให้ลิ้นไปเกี่ยวอะไรอีกนะ มาพี่แป้งกับพี่ท็อปพร้อมแล้วนะครับ
มาครับมาครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
สอง
สองอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยเอาให้ล้มนะเฮ้ยพึ่ง
สิบ
อุ้ยทำไมของดีมพังอ่ะ
ทำล้ม เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
สี่
เฮ้ยของดีมมันไม่พังเดี๋ยว
สี่ สี่ เจ็ด หก
ใครทำล้มโอ้ดีมเหรอ
พี่ทำล้ม
ดีม
ไม่ไม่มีอันไหนล้ม
ไม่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 ล้มพี่ได้คะแนน
แต่เมื่อกี้พี่ดิมได้คะแนน
อืม
สาม
เดี๋ยวมันหมดแล้ว
ครบแล้ว
หมดแล้ว
อะไรพัง
ครบแล้ว
เมื่อกี้มันค้างอ่ะอะไรมันค้างอ่ะแล้วมันก็ไม่ไปอ่ะ
มันดีก็ดีมไม่เป่าลมเปล่าดีมดีมแบบไม่ยอมดีมไม่ยอมคายลมอ่ะ
เป่าแล้ว
เนี่ย
อ๋อ
จริงมันค้างจริงไม่เชื่อดูได้ปะ
ดีมต้องแบบ อย่างนี้เลย
โอเคแพ้ก็ได้
โอ้โห จะต้องแบบขยันขยอให้ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ ก็สรุปนะครับพี่พึ่งนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะโอ้โห
คลิปนี้นะคะพวกเราก็มาเล่นเกมสนุกๆนะคะให้น้องๆดูนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราเยอะๆนะคะแล้วก็กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีมทำอะไรเนี่ย
หมาไอ้มุมิวมันนอนหลับเฮ้ยมันตื่นแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเหยื่อเหยื่อรู้ตัว
อืมเดี๋ยวรู้ตัวแล้ว
เหยื่อรู้ตัวแล้ว
เราจะเข้าไปแกล้งหมากันนะ
มาเลย แกล้งหมาคืองานของเรา อุ้ยดีใจจังเลยเจ้าของจะปล่อยฉันออกไปเที่ยวแล้วที่ไหนได้จะเอาออกมาแกล้ง <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยไม่กลัวด้วยดีม